Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn on you know, oh. right? มาหาเกลูกแม่เผลเดอแมเอาไปจากพวกอแม่ทุกตะิัปตลตัวตออาเ้ยพอทีสัง้สิหาว่าไปให้แล้วสายมันตัดเทียนเด้อ ทำแก้วเขียนมชงมาให้พอพอเขาเป็นพ่อบาทนั่นเองเอาหน้าไปไวจับแล้วปาที่จะม้เหลือด้วยให้คุณเจ้าเมื่อไถ่ป๋อในร้านเขาพอในที่ใหญ่แค่หนุ่มเขาตกทุกทีบริการเนี่นี่รูแรมจากเพื่อนเพื่อนแ์นี่อยากจะกำฟังความผู้นั่นลูกอยากจะเป็นเนหนึ่งคนหนึ่งนั้นลูกหลานเออเหนอยเนี่ยม่ีสิเกี่ยวข้องกับกูพอแม่ต่าไปหางกันนั่นเอง

ឋ្រូស់នារើម្រុខាងសាតពីដើមនាចាស់ពីលាល់ពី្លា់ម្រុខ្ញុងឡើម្រំង់ទីល់ក្រូវីន្វារើម្រ

กำขึ้นมาหลอในบังลาเจ้าเป็นไอ้โมเจ้างเบังหลงอบงพอปูพ่อไม่ยักไกลังควเนย่ยแม่โบยู่นยอาสจะดึงความแม่บอกแม่สวนลูกหลานเออแม่เฝ้าไปก่อนเดี๋ยวพ่อนยังทำยังทม่อยากบนท้อนรงนี้ก็แม่นะไแ่เอาจ้า่ไปดีกลาตาุ้นนอกเป็นบางกวนเนัตหกสัหลานเลยก็เข้าไปด้วยด้อสิบนท้นลมไปกะจองีลหาทางทาีสัมคมบาสียง เสีงนจะไปหาแค่คนผนไ่จัเปลี่ยนเลยไม่ไเปลี่ยนอีย่งไปสักสุทายวอนไปนี่แยกกากษาทีหลักากปนีกลค่อยเบิ้งเน่ยพ่ไม่่อยไปไปออยู่ว่างงานไม่ลา